สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วไล รักษ์พรรณไม้พาเพื่อนๆมากราบพระ ขอพรที่ วัดศรีมงคลรัตนาราม จังหวัดศรีสะเกษนะคะนี่บรรยากาศค่ะเพื่อนๆบรรยากาศในวัด ผู้คนมาทำบุญกันเยอะแยะมากเลยค่ะเป็นวัดที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆถ้า มีเวลาแวะมากราบไหว้กันนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในบริเวณ วัดนี้นะคะ วัดศรีมงคลรัตนารามค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะวันนี้ พามารับบุญด้วยกันนะคะ สวยงามค่ะ เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ เสร็จจากภารกิจว่างๆวันใดแวะมากราบไหว้ขอพรกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆชมบริเวณวัดนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือภายในศาลานะคะ ศาลาของวัด ศรีมงคลรัตนารามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผู้คนก็มาไหว้พระขอพรกันเยอะพอสมควรนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ เห็นแล้วเกิดความ ชอบความศรัทธาความเลื่อมใสก็แวะมากราบไหว้กันนะคะ นี่ค่ะ กำลังสร้างกำลังขยาย มากเลยค่ะ
เตือนเลย
ผู้คนกำลังเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
เออนครนายกก็มีจังซี่แต่เขาหัวกระสร้างมันเห็นว่าทันแล้วจังซี่
แล้วจะ พาชมบรรยากาศข้างนอกให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันอีกในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ